ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีทุกท่านนะคะ แอดมินหนูน้อยสวัสดีทุกท่านเด้อจ้าเด้อ คลิปนี้มาพบกับแนวทางรัฐบาลไทยเนาะจ้าเนาะ ต่อไปนี้จะเห็นแอดมินดูๆเด้อจ้าเด้อ แต่ก่อนแอดมินลงแค่คลิปแนวทางเลขห้าน้อยเนาะจ้าเนาะต่อไปนี้แอดมินก็จะนำเลขรัฐบาลไทยมาฝากท่านผู้ชมนำเด้อจ้าเด้อต่อไปก็จะเห็นแอดมินมาเบาแว่ๆดูๆเนาะจ้าเนาะ หลังจากที่พอกัน มือละคลิปเนาะจ้ะต่อไปนี้ก็อาจจะเป็นสองคลิปสามคลิปไปเนาะจ้าเนาะ สำหรับท่านใดที่ชื่นชอบกะ เข้ามารับชมเด้อจ้าเด้อ แอดมินน้อยกะสวัสดีทุกท่านเด้อจ้าเด้อสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านเนาะจ้าเนาะ สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วกะอย่าลืมเด้อจ้าเด้อแอดมินหนูน้อยกับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจแอดมินนำในเด้อจ้าเด้อแอดมินกะจะได้มีกำลังใจหาแนวทางนำมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านเนาะจ้าเนาะ แล้วก็สำหรับท่านใด ที่สนใจจะสั่งสบู่เด้อจ้าเด้อแอดมิน ก็อาจจะเว้าหลายจักหน่อยเด้อจ้าเด้อเพราะว่าแอดมินก็ขอเวลาจัก แปดนาทีเก้านาทีเนาะจ้ะเนาะ ซึ่งทางกฎ YouTube เพิ่นนั่นเพิ่นกะ มีกำหนดมาให้เนาะจ้ะเนาะกำหนดให้คนที่เฮ็ดคลิปลงทางช่องเนี่ย ให้ลงได้มาตรฐานของเพิ่นเนาะจ้ะเนาะก็คือ แปดนาทีขึ้นไปเด้อจ้ะเด้อก็อย่าว่าแอดมินหนูน้อยเว้าหลายเว้ามากเนาะจ้ะเนาะสิลงก็ฟ้าวลงโลด มันก็อยากลงอยู่เนาะจ้ะเนาะแต่ว่าแอดมิน ก็อ่าให้มานั่งฟังแอดมินจักหน่อยในเด้อจ้ะเด้อสำหรับแนวทางต่อไปนี้เนาะจ้ะเนาะที่แอดมินจะนำ มาฝากท่านผู้ชมก็จะเป็นอ่าแนวทางทางนิตยสารทางกลุ่มที่แอดมินอยู่นำเนาะจ้ะเนาะหลายๆอาจารย์เพิ่นก็นำมาแชร์ มาเป็นแนวทางเนาะจ้ะเนาะแบ่งปันฟรีๆแอดมินก็เลยอยากจะนำมาฝาก เอฟ ซี ทางช่องแอดมินหนูน้อยนำเนาะจ้ะเนาะสำหรับท่านที่ชื่นชอบเนาะจ้ะเนาะ ต่อไปนี้ ก็คือว่าคลิปนี้เป็นคลิปแรกเด้อจ้ะเด้อคลิปแรกที่แอดมินเนี่ยจะ เริ่มเก็บข้อมูลเนาะจ้ะเนาะเริ่มเก็บข้อ เริ่มเก็บข้อมูลของแนวทางรัฐบาลไทยเนาะจ้ะเนาะ ให้ท่านผู้ชมเก็บข้อมูลไว้นำเด้อจ้าเด้อจะได้รู้เนาะจ้าเนาะ สิได้รู้ว่า สำนักใดเขาแน่แล้วก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางเด้อจ้าเด้อทุกแนวทางที่ แอดมินได้นำมาลงให้ท่านผู้ชมเนี่ย เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเด้อจ้าเด้อก่อนท่านจะตัดสินใจให้ทุกท่านพิจารณาดีๆเด้อจ้าเด้อ แล้วก็สำหรับท่านใดที่สนใจจะสั่งสบู่เด้อจ้าเด้อสบู่ ตามนี้เนาะจ้าเนาะสบู่ก็จะเป็นสบู่สมุนไพรอัดก้อนเนาะจ้าเนาะ สบู่สมุนไพรอัดก้อน สำหรับราคาเด้อจ้าเด้อหนึ่งแพ็คจะมีสิบก้อนเด้อจ้าเด้อหนึ่งแพ็คมีสิบก้อนคละได้เนาะจ้าเนาะคละได้ สองสีสำหรับหนึ่งแพ็คเด้อจ้าเด้อคละได้สองสี ราคาหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทเนาะจ้าเนาะหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทส่งฟรีเก็บเงินปลายทางเนาะจ้าเนาะสำหรับท่านที่เก็บเงินปลายทางเด้อจ้าเด้อ สำหรับท่านใดที่โอนเนาะจ้าเนาะสำหรับท่านใดที่โอนกะ สิบก้อน ราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทเนาะจ้าเนาะตอนนี้ ราคาสบู่ปรับขึ้นห้าบาทเด้อจ้าเด้อแอดมินก็ได้ซ้ำเก่านั่นล่ะเนาะจ้าเนาะ ทางร้านขึ้นแอดมินก็ขึ้นนำเนาะจ้ะเนาะก็ได้ราคาซ้ำเก่านิดหน่อยบ่ได้หลายเนาะจ้ะเนาะราคา โรงงานเด้อจ้ะเด้อราคาโรงงานแล้วก็สำหรับท่านใดที่สนใจ จะเอาไปต่อยอดก็มีราคาส่งเด้อจ้ะเด้อแอดมินมีราคาส่งแต่ว่าขั้นต่ำคือ สิบแพ็คเนาะจ้ะเนาะสิบแพ็คขึ้นไป จะได้แพ็คละหนึ่งร้อยสิบบาทเด้อจ้ะเด้อหนึ่งร้อยสิบบาทแต่ว่าสำหรับราคาส่งนี้ แอดมินจะบ่ได้ส่งฟรีเด้อจ้ะเด้อแอดมินหนูน้อยจะบ่ได้ส่งฟรี ให้ท่านผู้ชมออกค่าส่งเองเนาะจ้ะเนาะค่าส่งเองสำหรับสิบแพ็ค ค่าส่ง หนึ่งร้อยสามสิบบาทเนาะจ้ะเนาะสำหรับค่าส่งออกเองเด้อจ้ะเด้อ ค่าส่งสิบแพ็ค หนึ่งร้อย สามสิบบาทเนาะจ้ะเนาะสำหรับค่าส่งเพราะว่าทางเอ่อทางร้านไปรษณีย์เด้อจ้ะเด้อแอดมินส่งแฟกซ์ให้เนาะจ้ะเนาะบ่เกินสามมื้อ ส่งของเพิ่น บ่ให้ส่งเกินสิบโลต่อหนึ่งลังเนาะจ้ะเนาะ สบู่สิบแพ็คอะได้สิบโลพอดีสำหรับท่านใดที่สั่งเกินนั้นแอดมินก็จัดส่งเป็น ไล่ๆกล่องเป็นกล่องอีก ยี่สิบแพ็คก็จะเป็นสองกล่องนะจ๊ะเนาะสามสิบแพ็คก็จะเป็นสามกล่อง สิบแพ็คราคาอยู่ที่ สิบโลนะจ๊ะเนาะสิบแพ็คนี่ก็สิบโลพอดีสิบโล ราคาอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบบาทแอดมิน ทั้งทั้งโอน ทั้งโอนทั้งเก็บปลายทาง ราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาทคือเก่าเนาะจ้ะเนาะสำหรับค่าส่งที่ท่านใดที่ รับ ไปขายต่อเด้อจ้าเด้อ แล้วก็สำหรับครีมเนาะจ้ะเนาะ สำหรับครีมทาฝ้าแอดมินกะมีราคาส่งให้คือกันเด้อจ้าเด้อราคาส่งให้คือกันสำหรับครีม ชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีเก็บเงินปลายทางทั้งแบบโอนและแบบเก็บปลายทางเด้อจ้าเด้อสำหรับราคาครีมนี่มันก็จะบ่คือกันเนาะจ้าเนาะสำหรับท่านใดที่ จะเอาไปขายต่อ ขั้นต่ำ ขั้นต่ำนี่ สิบชุดคือกันเนาะจ้ะเนาะขั้นต่ำสิบชุด ก็จะได้ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเนาะจ้ะเนาะ ชุดหนึ่งหนึ่งร้อยยี่สิบบาทสำหรับราคาครีมนี่บ่ได้ออกค่าส่งเองเด้อจ้ะเด้อแอดมินส่งฟรีให้เลยแอดมินบ่เก็บค่าส่งแต่ว่าสำหรับสบู่นั่นบ่ได้เนาะจ้ะเนาะเพราะว่ามันหนักมันหนัก สำหรับครีมแอดมินส่งฟรีให้ทั้งแบบ แบบโอนแบบเก็บเงินปลายทางแล้วก็ สำหรับท่านใดที่เอาไปขายต่อแอดมินก็ส่งฟรีให้เลยเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าครีมมันบ่หนักคือสบู่เด้อจ้ะเด้อ เอาเว้าโดนแล้วไปรับชมแนวทางของรัฐบาลไทยประจำงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้ากันเลยเด้อจ้าเด้อ เอ่อ จะเป็นคลิปแรกของเดือนกุมภาเนาะจ้ะเนาะของแนวทางเลขรัฐบาลไทยเด้อจ้าเด้อสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบก็เข้ามารับชมรับฟังกันเลยเด้อจ้าเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเนาะจ้าเนาะแอดมินอัดคลิปอยู่ระเบียงเด้ท่านผู้ชมพาท่านผู้ชมมาเบิ่งสวนดอกไม้เนาะจ้าเนาะสวนดอกไม้มื้อนี้แอดมินว่างงานก็เลยมีเวลาไปหาข้อมูลแล้วก็เขียนมาให้ท่านผู้ชมเนาะจ้าเนาะไปรับชมแนวทางกันเลยเนาะจ้าเนาะ แนวทางของท่านนี้เด้อจ้าเด้อของท่าน ดวงเศรษฐีเนาะจ้าเนาะเพิ่นจะมีฉายาว่าดวงเศรษฐี สำหรับชุดแรกเนาะจ้าเนาะดวงเศรษฐีนี่ท่านจะมี สองเวอร์ชันเด้อจ้าเด้อแอดมินหนูหน่อยก็ขอบคุณหลายๆเนาะจ้าเนาะสำหรับ ท่านดวงเศรษฐีเนาะจ้าเนาะที่นำแนวทางมาแบ่งปันเนาะจ้าเนาะแอดมินขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อแอดมินก็จะนำมาฝาก เอฟ ซี ทางช่องนำคือกันเนาะจ้าเนาะให้ท่านผู้ชมเก็บข้อมูลไว้เด้อจ้าเด้อเพื่อจะได้เบิ่งเนาะจ้าเนาะว่า งวดนี้เข้าบ่เนาะจ้าเนาะเก็บข้อมูลไว้แอดมินก็จะเริ่มเก็บข้อมูลไว้คือกันเนาะจ้าเนาะแอดมินก็ได้ติดตามท่านในกลุ่มมาเป็นปีแล้วเด้อจ้าเด้อแอดมินบ่มีเวลานำมาลงให้เนาะจ้าเนาะ ต่อไปนี้แอดมินจะบ่ลงในคลิปเลขห้าน้อยเด้อจ้าเด้อแอดมินจะแยกคลิปให้ท่านผู้ชมเนาะจ้าเนาะ สำหรับเวอร์ชันแรกเนาะจ้ะเนาะเลขเด่น เอ่อของท่านดวงเศรษฐีนี่จะเป็นแนวทางบนเด้อท่านผู้ชมเด้อแนวทางบนเท่านั้นเนาะค่ะเนาะ สำหรับงวดที่ผ่านมากะเขาเด้อจ้ะเด้อแต่ว่าแอดมินบ่ได้เก็บข้อมูลไว้เนาะจ้ะเนาะแอดมินบ่ได้เก็บข้อมูลไว้เพราะว่าโทรศัพท์แอดมินมันจะเต็มเนาะจ้ะเนาะต่อไปนี้แอดมินก็จะเขียน เขียนมาให้เนาะเพื่อจะได้เก็บข้อมูลไว้เนาะจ้ะเนาะเพราะว่า ถ้าหลายสำนักหลายหลายๆมองเนี่ย โทรศัพท์แอดมินมันเต็มเด้อจ้ะเด้อมันเต็มมันเต็มไว้เฮาต้องลบออกแล้วมันก็จะจำบ่ได้เนาะจ้ะเนาะต่อไปนี้แอดมินหน่อยก็จะเฮ็ดสถิติไว้เนาะจ้ะเนาะเพื่อท่านผู้ชมถามหาแอดมินก็จะได้รู้ว่าเออของท่านนี้ท่านนี้แอดมินก็จะได้นำมาให้เนาะจ้ะเนาะเพื่อท่านชื่นชอบ อ่า เลขเด่นเด้อจ้ะเด้อแนวทางที่แอดมินนำมาให้จะเป็นเลขเด่น นี่เนาะจ้ะเนาะ ดวงเศรษฐีเด่นบน งวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะจ้ะเนาะก็จะเด่นบนคือหนึ่งและสองเนาะจ้ะเนาะหนึ่งและสองให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อจ้ะเด้อของท่านดวงเศรษฐีแอดมินหน่อยก็ขอบคุณหลายๆสำหรับแนวทางเด้อจ้ะเด้อ อัดอยู่ระเบียงเนาะจ้ะเนาะก็จะมีเสียงคนเสียงรถจักน้อยเด้อจ้ะ อันนี้คือเวอร์ชันแรกเด้อจ้ะเด้ออันนี้คือเวอร์ชันแรกต่อมาก็จะเป็นเวอร์ชันที่สองเด้อจ้ะเด้อเวอร์ชันที่สองซึ่งงวดที่ผ่านมากะเข้าคือกันเนาะจ้ะเนาะเวอร์ชันเวอร์ชันที่สองนี่ก็จะเป็นอ่ารูปลักษณะแบบนี้เนาะจ้ะเนาะรูปลักษณะแบบนี้ อ่าจะก็จะมีเลขตารางเนาะจ้ะเนาะก็คือท่านจะได้เอายก เอ่อยกเด่นหนึ่งและสองมาไว้เวอร์ชันนี้คือกันเนาะจ้ะเนาะเลขในตารางนั่นก็จะมีเก้าหนึ่งหกแล้วก็ อยู่แถบทางซ้ายนั่นก็จะเป็นศูนย์อยู่ด้านทางขวานั่นก็จะเป็นเลขสองนะจ๊ะเนาะเลขในตาราง ซึ่งงวดที่ผ่านมานั่นก็ได้เข้า สามตัวบนเด้อจ้ะเด้อสามตัวบนแอดมินมีข้อมูลอยู่แต่ว่าแอดมิน บ่ได้ เก็บไว้เนาะจ้ะเนาะบางงวดก็จะเข้าสามตัวเด้อท่านผู้ชมเด้อบางงวดก็จะเข้าสองตัวเนาะจ้ะเนาะเป็นแนวทางบนเท่านั้นนะคะอันนี้เป็นแนวทางบนของ ท่านดวงเศรษฐีเด้อจ้ะเด้อฉายาเพิ่นแอดมินหน่อยก็ขอบคุณหลายๆเนาะจ้ะเนาะ ส่วนด้านล่างนั่นก็ทางซ้ายก็จะเป็นเด่นหนึ่งทางขวานั่นก็จะเป็นเด่นสองเนาะจ้ะเนาะสามตัวโต๊ดท่านก็ได้จับ ไว้คือหกหนึ่งเก้าเนาะจ้ะเนาะสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบก็หยิบจับไปเป็นแนวทางเด้อจ้ะเด้อประจำงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะจ้ะเนาะ แอดมินคัดลอกมาแบบตรงเป๊ะๆเด้อท่านผู้ชมเด้อแอดมินจะเก็บข้อมูลไว้เนาะจ้ะเนาะแอดมิน บ่ได้เฮ็ดคือช่องอื่นเนาะจ้ะเนาะบ่ได้เฮ็ดคือช่องอื่นสำหรับช่องอื่นนั่นเพิ่นจะเอาตัวจริงมาเลย แต่ว่าหลายๆช่องก็เฮ็ดไปแล้วแอดมินบ่ได้เฮ็ดคือทางช่องอื่นเนาะจ้ะเด้อแอดมินก็จะนำมาแบบนี้เนาะจ้ะเนาะ สำหรับ แนวทางเลขรัฐบาลไทยเด้อจ้ะเด้อ ว่าจะเว้าจักอ่าแปดเก้านาทีก็เลยมาแล้วเนาะจ้ะเนาะเป็นสิบนาทีกว่าๆแล้ว เอาสำหรับคลิปนี้ก็คงสิมีเท่านี้เนาะจ้ะเนาะต่อไปนี้ก็จะได้ยินเสียงแอดมินหนูหน่อย มือละคลิปสองคลิปสามคลิปเด้อจ้าเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้เนาะจ้าเนาะให้ท่านผู้ชมหยิบจับไปเป็นแนวทางรัฐบาลไทยเด้อจ้าเด้อแอดมินหนูหน่อยก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเนาะจ้าเนาะสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบเขามาแล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆรวยๆในงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าเด้อจ้าเด้อสำหรับคลิปนี้มีเท่านี้เนาะจ้าเนาะพอกันใหม่คลิปหน้า แอดมินหนูน้อยก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ